พลคุณพ่อคะับรังเคุณพ่อไม่แดงแหลมอยากเป็นไหบ้าดีครับสนุกชีว <outcomes> kind <of> ิตเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับก็เปลี่ยนนะครับก็นั่นแหละเหมือนเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับกับลูกอะไรเงี้ยหลายๆอย่างที่เรามันเป็นสิ่งใหม่มากๆในในชีวิตของผมนะฮะเพราะว่าเราไม่เคยมีลูกอะไรเงี้ยแต่พอเรามีมันก็คือสิ่งพิเศษละ อาจจะอาจจะเหนื่อยมากๆในช่วงแรกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นการเหนื่อยที่มีความสุขมันเหมือนกับที่ทุกคนที่เคยมีลูกบอกเลยว่าเออมันมันจะมีความสุขนะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ที่ผ่านไปเร็วเราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งผมก็พยายามที่จะมีเวลาให้เขาเพราะว่าผมก็หอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังว่าก็จะแบบพักงานละครอะไรเงี้ยพักงาน ที่เป็นแบบการถ่ายทํายาวๆไปก่อนช่วงประมาณสัก5-6เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเริ่มกลับมารับงานจุๆๆ๊บจิ๊บครับพาเราไปเที่ยว้วยคืออ้นเป็นแบบทริปยาวของเขา,ขเ,ขาเลยไหมคะเป็นทริปยาวของเขาครั้งแรกก็<ม>คือจริงๆแล้วเราเราตั้งใจว่าเราอยากจะไปพักผ่อนที่ภูเก็ต<ม>แต่วไปามามันก็ยาวไปเรื่อยครับเราก็ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกด้วยกัน ลูกแล้วก็แฟนกับภรรยาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นการพักผ่อนของเราด้วยในช่วงก็ช่วงเดือนแรกนี่บอกเลยว่าแทบจะไม่ได้นอนเนาะออพอเริ่มเข้าเดือนที่สามเงี้ยมันก็เริ่มแบบว่าโอเคเขาเริ่มรู้ตัวตนเนาะว่าเขาแบบว่าออฉันมาอยู่ที่โลกมนุษย์แล้วอะไรเงรี้ยแล้วก็เริ่มนอนเยอะขึ้นทุกทุกอย่างมันก็เริ่มแบบว่าลงตัว แล้วเวลาเดินทางมันก็สนุกอ่ะมันก็คงบบว่ามีเหนื่อยบ้านแหละใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายมันเราได้ออกจากบ้านบ้างเราได้าพาภรรยาไปเห็นธรรมชาติให้เขาได้พักผ่อนบ้าไงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ทําให้เขาได้รีแลกซ์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้ไม่งั้นแท้ถ้าอยู่แต่บ้านตลอดผมว่าเครียดนะติดตัวเยอะในจริงเราเรา,เราก็แค่พร้อมตั้งรับในทุกทุก เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นแหละเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะมันก็คือเราก็มีหน้าที่ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ของเยอะ <laughs> ใช่ไหมเพราะพอลูกยังเล็กอยู่ของก็จะเยอะหน่อยแต่เราก็มันทำให้เราเรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ของที่มันได้ใช้จริงๆหรือว่าอะไรแบบถ้าเราเดินทางกับเขาจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดที่เราเตรียมไปอะไรเงี้ยไปมาสองนหรืวันโอ้ไปมา20กว่าวันคือเร่เตรียมขรถเอง ทั้งหมดอะก็ทุกจังหวัดที่ลงงพากไต้อะก็คือตั้งแต่ตั้งแต่กรุงเทพอะทั้งหมดที่เป็นด้ามขวาเนี่ยทุกจังหวัดเลยเบดทีตงแล้วระหว่างทางีขาทงไหมาถึงว่าหลับปรึกษาหมอเขานั่งคาซีทได้6ชั่วโมงยาวๆก็ได้แต่ก็แนะนำว่าสัก2ชั่วโมงเพราะจริงๆเขาต้องกินนมอยู่แล้ว แล้วผมผมเป็นคน,คนแบบเหมือนหวานเย็นนะ่ยขับไปเรื่อยๆพักเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเราจะพยายามแบบว่าเป็นทริปที่รีแลกซ์จริงๆได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวจริงๆอย่างเงี้ยจะไม่ให้ทห้หดเหมือนเราไปเองนี่หออไหมเราแบบว่าไปค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับคืพบพอการที่มีน้องมาด้วกันตอนนั้ยังไม่มีเราเดินทางมันต่างกันเยอะเลยไหมต่าง<ม>คือเราตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยแบบแบบเราเราจะทํายังไงเพราะว่าปกติเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีเวลาที่เราได้ไปเที่ยวใช่ไหม แต่พอเราพาลูกกับภรรยาไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ได้เที่ยวแบบเต็มที่แต่เราต้องเที่ยวด้วยแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยเพราะเนี่ยมันก็จะมีมันถึงต้องใช้เวลาหลายหลายวันไงว่าถ้าไปแป๊บเดียวเนี่ยมันคงมันคงเหนื่อยมากแต่พอมันไปหลายๆวันเนี่ยก็จะมีเวลามากขึ้นลูกหลับใช่ไหมกระจุงมือกันออกไปทะเลเขียนรูปไปด้วยน่งหลับอย่างไงเขียนไปด้วยแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดีแลกดีแลก ่างสามเดือนที่ผ่านมามันมีอะไรที่มันว,มมว้าวในช่วงนรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อเลยหรือว่าเเราไม่น่าเราผ่านตรงนี้มาได้ทำไม<อ>มันว้าวทุกช่วงนะเพราะว่ามันว้าวตั้งแต่ช่วงแรกก็คือเขาออกมาได้ไงนะเนื่องเพราะว่าเขาอยู่ในในท้องมิกกี้ใช่ไหมแล้วแล้วออกมาปุ่มเนี้ยพี่เขาออกมาแล้วตัวเขาใหญ่อ่ะแล้วก็ถามคุ้มท้องได้ไงเนี้ยใช่ไหมแล้วพอเขาเริ่มมีพัฒนาการอะไรมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะว้าวขึ้นทุกวันน่ะ ทุกเช้ามันจะมีเรื่องใหม่ๆของเขาเริ่มมองเริ่มเริ่มแบบ้อแออแอเริ่มพูดเริ่มมีพัฒนาการต่างๆผมก็รู้สึกว่าเออดีจังที่ในช่วงเวลานี้เ,ออเราเอครับออในช่วงเวลานี้ช่วงเวลาไหนช่วงเวลาที่ไม่ร่วงใช่อ,อะไรครับเราได้อยู่กับเขาตลอดออใช่ไหมคือ ผมเชื่อทุกๆครอบครัวก็อยากจะมีช่วงเวลานี้แต่บางบางครอบครัวอาจจะแบบต้องทํางานนะอะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะมีวิธีการของเขาแต่เราอ่ะคือด้วยความที่เนาะเราทํางานมาเยอะมากเรามีลูกได้จังหวะที่โอเคเราเราพอพักได้เงี้ยเราก็เออเป็นจังหวะที่ดีแล้วเราก็ได้อยู่กับเขาแบบว่าเป็นเต็มอะไรเงี้ยช่วงเวลานี้เราไม่ได้มีที่หรอไม่มีครับเพอทำไมผมตัดสินใจแบบเรียนก็เรียนสวันก็คุยกันนะว่าแบบ เรามาลองกันก่อนไหมว่าว่าว่าเราไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยมาคุยกันสเต็ปต่อไปแต่ณตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ถ้าในวันที่ที่ติดภารกิจกันจริงๆอะไรยเงี้ยก็จะมีอามาอืนคุณแม่ของวิกกี้ก็จะมาช่วยบ้างแต่ว่าก็น้อยครับน้อยที่การเป็นพ่อต้งการล้างต้นให้ลูกสำหรับเรานปัญหาตรงนี้ไม่ฮนะผม หน้าที่ผมเลยคือสลับกันผมว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ผมว่ามันมันผมไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าว่าว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราจริงผมโทษนะผมผมเลี้ยงน้องหมาต้งห้าตัวผมก็เก็บอือเก็บฉี่เขามาตั้งแต่เขาเด็กๆจนเขาโตใช่ไหมลูกเรายี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ลูกในสายเลือดอะ่ะกินยังได้เลยครับกินเลยครับ รักๆไม่มีแรบไม่มีแบบฮ่านี้เลยห่อช็อตนีช็อตใหม่ใหม่ภาพขึ้นมาเลยนะคือเราไม่ใช่หรอกคือไม่สิคือมันมันมันไม่ได้น่ารังเกียจเลยแห่เราก็เราก็เห็นเราก็ยังเช็ดก้นเราทําไมก้นลูกมันสบายสบายอยู่แล้วมันแบ่งนาที่ันชัดเจนนะครับว่าใครทำอะไรหรือเวลาไหนหน้าที่ที่เราทําไม่ได้ก็จะเป็นฝั่งคุณแม่จัดการเรื่องของการให้นมเรื่องของการ อะไรต่างๆเ,เ,เ,เี่เป็นที่เป็นที่เป็นคุณแม่อะไรเงี้ยส่วนเรื่องอื่นๆอย่างเช่นจับเลเ่เล่นด้วยอาบน้ําทุกอย่างก็คือจะคอยช่วยซัพพอร์ตเขาหมดแล้วก็จะสลับกันดูแลเปลี่ยนเพื่อน,นก็สลับกันผมว่างก็เปลี่ยนว่าเราทำเป็นทุกอย่างละแล้วเวลาสมีดกันสองคนนะครับเพราะว่าแม่จะมีอรตอนหลังทอออารมณ์แบบำอะไรเงี้ยต้งยมีอะไรเวลาสวีดกันสองคนก็จะพยายาม ให้มันมีโมเมนต์นั้นอยู่เรื่อยๆเพราะว่าด้วยความที่เหมือนพอจะสวีดแล้วอะ่ะมันก็มันมืนมันเหมือนตลกเลยอะ่ะลูกูก,ก็แบบว่าตื่นอ <c oughs> หรือแบบว่าแบบว่าจะแบบคือจริงๆแล้วมันกลายเป็นเรื่องที่ที่ที่รองลงมาจากจากจากการเลี้ยงลูกแต่ความรู้สึกข,ของผมก็คือมันก็ต้องมีอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย เื่องของการแบบสวีหวานกันบ้างอะไร,งรเงี้ยครับย่งครับแต่ก็มีดรานมาแบบชราเน็ตมาช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยครับโโหมันเป็นเรื่องปกติครับซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีการเลี้ยงลูกแต่ละบ้านนี่แตกต่างกันแล้วเด็กแต่ละคนก็มีนิสัยที่เขาได้มาหรือบุคลิกต่างๆของเด็กตั้งแต่เกิดก็ไม่ไม่มีใครเหมือนกันเนาะพรายเนี่ยผอว่าเราเอาวิธีที่เรารู้สึกว่าเราเหมาะกับครอบครัวเรา ง่ายที่สุดคือเราเราก็รับฟังนะบางทีแต่จริงผมก็ไม่ค่อยได้อ่นานเขมีเพื่อนมีแม่ในอะไรเงี้ยก็จะแ,แนะนําก็จะสอนเราอะไรเงี้ยเขาก็บอกนะว่าแต่เอาเอาจริงนะก็เลี้ยงเลี้ยงกันเองเธออะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงเลี้ยงไปเลยเพราะว่าแต่ละแต่ละบ้านก็มีการเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างวิลินเขาก็เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายถ้าเลี้ยงง่ายนี่ต้องมีคนมาก็แมก็อยากมีนะอยากมีอยากมีแต่ว่ามันไ็มีช่วงช่วงนี้เวลาพักพักฟื้นเพราะว่าเราผ่านใช่ที่จริงเรางานละงานละครเรางานแสดงเราเราวางแผนองไรบ้างหลังจากที่ลูกเขาปวดเรือนแล้วจริงจริงผมผมมีมีภาพยนตร์อยู่แล้วที่จะต้องเริ่มถ่ายช่วงประมาณกลางปีไปแล้วหนึ่งเรื่องแล้วก็งานละครก็น่าจะเป็นหลังจากนั้น อะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ได้แบบวางแผนอะไรชัดเจนพี่เองวัยรุ่คนที่สองนี่จะเป็นผู้หญิงจากแม่ผู้หญิงนะครับว่าอะไรก็คุยๆกันอยู่คร <cartoon> ับคุยๆกันอยู่กับกับกับวิกกี้ว่าแบบยังไงอะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับว่าหลายๆคนบอกถ้ามีก็เหนื่อยทีเดียวใกล้ๆกันเพราะถ้าถ้าห่างกันมากแล้วอาจจะแบบว่า เออมันเออมันอาจจะแบบว่าฉันฉันชิลแล้วอ่ะลูกโตแล้วเลยถ้าจะกลับไปมีอีกสักคนหนึ่งอาจจะแบบไม่อยากแล้วตอนนั้นก็เลยคิดว่าถ้ามีก็ให้ต่อเนื่องกันใช่ครับแล้วอกี้ก่ใจที่เป็อยากมีผู้หญิงู้วยใช่ของผม,มถ้ามีผู้หญิงก็อยากมีผู้ชายใช่ครับใช่อ่ะพี่ว่าฝากหนได้ค่ะได้ครับก็ <sustainability. S 1> บ้านเช่าบูชายันโฮมฟอ o r เรนท์นะครับผมก็เป็นภาพยนตร์แนวเขย่าวขวัญละกัน ยังไงดีอ่ะมันเป็นภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องของลัทธิอะไรเงี้ยที่คนให้เช่าบ้านซึ่งเราเราไม่รู้เลยว่าผู้เช่าเนี่ยที่เขามาในคราบแบบว่าดูดีคุณหมอหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมาเช่าบ้านเราอยู่แล้วก็ไม่ได้ต่อรองเรื่องราคาเราก็เชื่อใจและสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันที่แบบว่าเฮ้ยเขาเอาบ้านเราไปทําพิธีไสยศาสตร์มูชายัน มันน,านากก่ากลัวมากอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมันเป็นแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็นํามาร้อยเรียงแล้วก็เล่าขึ้นใหม่ด้วยสไตล์ของทิจิบเรื่ <c oughs> องแเมื่อกี้ตอนแต่ข่าวมีแบบเศร้าๆตื่อันนี้คือกินกับบทดระาทอ๋อใช่ครับมันเป็น ม,มันเป็นในคาแรคเตอร์อทุกคนว่าเออทำมามป็นเนเหมือนนักตาลัยไม่ไม่ไม่ฮะม่ะมวงด้วย <c oughs> จริงๆไม่ต้องเลื่อ <c oughs> กนเลื่อเนนโอเค